สวัสดีครับ ผมนายภูรีนัฐ ปลัดศรีช่วย แผนกอิเล็กทรอนิกส์ วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่นครับ วันนี้ครับจะมาคำนวณตัวอย่างวงจรชมิตริกเกอร์นะครับ แล้วก็อธิบายแบบรูปคลื่นสัญญาณของมันด้วยนะครับ นี่นะครับคือวงจร ที่เราจะมาหาค่าและคำนวณกัน ที่ผมจะนำมาเป็นตัวอย่างในวันนี้นะครับ ต่อไปครับเป็นสูตรการคำนวณนะครับ วี โอ ประมาณ บวกลบ วี แซด นะครับ สมการที่หนึ่งนะครับ สมการที่หนึ่งคือ V เท่ากับ อาร์ หนึ่ง คูณด้วย บวก วี แซด ส่วนด้วย อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง นั่นคือสมการที่หนึ่งนะครับ ชื่อของสมการที่หนึ่งคือ ยู ที พี นะครับ ต่อไปครับเป็นสมการที่สองนะครับ V ครับเท่ากับ อาร์ หนึ่ง คูณด้วยลบ วี แซด นะครับส่วนด้วย อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง ชื่อของมันก็คือ แอล ที พี นะครับ สังเกตนะครับว่าความต่างของสองสมการนี้ก็คือ วี แซด นะครับจะเป็นบวกคือ U เป็นบวก L เป็นลบต่างกันแค่เครื่องหมายหน้า วี แซด นะครับ
วี โอ เท่ากับ วี แซด นะครับ วี แซด ประมาณ บวกลบ สิบสอง โวลต์นะครับ ต่อไปครับจะมาแทนค่าสมการที่หนึ่ง สมการที่หนึ่งคือ ยู ที พี นะครับ เท่ากับ แทนตามตัวนี้ครับ อาร์ หนึ่ง เท่ากับ สิบ เค ครับ วงเล็บ บวก สิบสอง โวลต์ วงเล็บปิด ส่วนด้วย อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง นะครับ อาร์ หนึ่ง คือ สิบ เค ครับ บวกด้วย สิบสี่ เค คือ อาร์ สอง นะครับ เท่ากับ K ตัวนี้ตัดทั้งหมดนะครับ ตัด K ตัด K ตัด K จะออกมาเป็น ข้างบน หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ยี่สิบโวลต์ ส่วนด้วย ยี่สิบสี่ เท่ากับ เท่ากับห้าโวลต์นะครับ นี่ครับ คำตอบของสมการที่หนึ่ง ต่อไปครับเป็นสมการที่สอง สมการที่สองชื่อมันคือ แอล ที พี นะครับ เท่ากับ จากสมการที่เราเขียนไว้ก็เหมือนกันครับ แต่ วี แซด จะเปลี่ยนเป็นลบนะครับ อาร์ หนึ่ง สิบ เค วงเล็บลบสิบสองโวลต์ ส่วนด้วย อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง ครับ กับ ลบหนึ่งร้อยยี่สิบ V ส่วนด้วยยี่สิบสี่ เท่ากับลบห้าโวลต์นะครับ ต่อไปนะครับ เป็น Hysteresis ของวงจรนะครับ เท่ากับ ค่าของ ตัวนี้กับตัวนี้นะครับ นั่นก็คือ ยู ที พี กับ แอล ที พี มาลบกันนะครับ ลบ L ที พี เท่ากับ เท่ากับห้า ลบด้วย ลบห้านะครับ เท่ากับ ลบลบ ตรงนี้จะเป็นบวกนะครับ ก็จะเท่ากับสิบโวลต์ นี่ครับคำตอบจากสองสมการนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นกราฟตัวนี้นะครับ จะมาแทนค่าลงไปก่อนนะครับ ตรงนี้เป็นบวก วี แซด นะครับ ตรงนี้เป็นลบ วี แซด ตรงนี้นะครับ มันจะอยู่สลับด้านกันนะครับ นั่นก็คือ แอล ที พี หรือ ลบห้าโวลต์นะครับ ตรงนี้ ยู ที พี ครับ จะอยู่ฝั่งลบ วี แซด เป็น ห้า โวลต์นะครับ ตรงนี้คือ วี โอ นะครับ แล้วจะมียื่นออกมาจากตรงนี้ คือ V in ครับ เป็นเหมือนแกนนะครับ ตรงนี้เป็น วี โอ ตรงนี้เป็น V in ครับ ต่อไปครับ จะมาดูสัญญาณกันนะครับ ตรงนี้เป็น V บวก นี้เป็น V ลบ แกนตรงนี้คือ T หรือ time นะครับ ข้างบนนี้เป็น บวก ห้า โวลต์นะครับ ข้างล่างเป็นลบ ห้า โวลต์ ตรงนี้เป็นลบนะครับ ต่อไปนะครับ จะเป็นการแบบเขียนกราฟสี่เหลี่ยมนะครับ สังเกตที่ตรงจุดนี้นะครับ มันจะเลย ห้า โวลต์ขึ้นไป แล้วก็จะไล่มาเรื่อยๆครับ ดูนี่คือจุดแรกจุดที่หนึ่งนะครับ ที่มันเลยแบบ ห้า โวลต์ บวก ห้า โวลต์ขึ้นไป แล้วก็มาถึงจุดนี้ครับ จุดนี้มันจะเลยลบ ห้า โวลต์ไปเป็นจุดที่สองนะครับ แล้วก็ไล่มาอีกมาถึงจุดนี้ครับ นี่เลย ห้า โวลต์เป็นจุดที่สามครับ ไล่มาเรื่อยๆครับ มาถึงจุดตรงนี้อีก นี่ครับ เป็นจุดที่สี่นะครับ ก็มานี่ครับ ตรงนี้เป็นจุดที่ห้า กราฟเราจะเริ่มวาดยังไงนะครับ จะมาดูครับ จุดที่หนึ่งนะครับ มันจะลากลงมา เพราะว่า ตรงนี้นะครับ นะครับ ลบจะเป็นขึ้น บวกจะขีดลงข้างล่าง ซึ่งก็คือจุดที่หนึ่งตรงนี้นะครับ ต้องขีดลงมานี่ ไล่มาถึงตรงนี้ มันเป็นลบที่เกินออกมาก็จะพุ่งขึ้นนะครับ มาแล้วก็ตรงมาตรงนี้ถึงนี่ เป็นบวกที่มันเกินมาก็จะพุ่งลงมาครับ เราก็จะไล่มายันจุดที่สี่นะครับ มันเป็นลบที่เกินออกมาก็จะพุ่งขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็ขีดตรงมามาถึงจุดที่ห้า เป็นบวก ห้า โวลต์ที่เกินมาก็จะพุ่งลงข้างล่างนะครับ ต่อไปแล้วครับ เราจะมาลองวาดดูว่าเป็นตามที่ผมพูดหรือเปล่านะครับ เริ่มวาดเลยนะครับ ลากลงมาครับ นี่ตรงมาเรื่อยๆครับ ถึงจุดตรงนี้ ก็จะพุ่งขึ้น ก็ตรงมา นี่ครับ ถึงจุดที่สามนะครับ ตรงนี้ ก็จะลงมาข้างล่างนะครับ ก็จะตรงไปอีก ถึงจุดที่สี่นะครับ เป็นลบก็จะพุ่งขึ้นครับ แล้วก็ถึงจุดนี้ก็ตรงมาครับ นี่ครับ ตรงกับจุดที่ห้าที่มันเป็นบวกที่เกินออกมาก็จะพุ่งลงนะครับ เป็นประมาณนี้นะครับ นี่ก็ทำให้มันขึ้นมาเท่าเพื่อนนะครับ ไปครับจะมาเขียนตัวชื่อให้มันดูนะครับ จะได้ดูง่ายนะครับ นี่ครับ กราฟสี่เหลี่ยมด้านบวก คือบวก วี แซด นะครับ เท่ากับ วี โอ นะครับ ในพวกนี้ก็จะเป็น วี โอ ส่วนข้างล่างนะครับ เป็นลบ วี แซด นะครับ นี่ สองนี้ก็ วี แซด ทั้งหมด เราจะมาติดลูกศรนะครับ เพื่ออธิบายอีกครั้งนะครับ นี่ครับ เป็น ห้า โวลต์นะครับ ที่ลูกคลื่นมันเกินจำนวน ห้า โวลต์ จุดนี้มันก็จะพุ่งลง ลูกศรก็จะพุ่งลงมา ไล่มาจุดนี้นะครับ มาเจอลบ ห้า โวลต์ที่มันเกิน ก็จะพุ่งขึ้น ใส่ลูกศรตรงนี้ที่มันพุ่งขึ้นมา พุ่งมาปุ๊บ มาถึงจุดนี้นะครับ มาเจอจุดที่สามที่เป็นบวก ห้า โวลต์ และมันลูกคลื่นมันเกิน ห้า โวลต์ขึ้นไป ก็จะพุ่งลงมา นี่ครับ พุ่งลงมาแล้วก็ไล่มาอีก มาถึงจุดที่สี่ครับ ที่มันเกินลบ ห้า โวลต์มาก็จะพุ่งขึ้นมาครับ กราฟก็จะพุ่งขึ้น มานี่ ตรงมาเจอจุดที่ห้านะครับ เป็นบวก ห้า โวลต์ แต่ลูกคลื่นนั้นเกิน ห้า โวลต์ ก็จะพุ่งลงมาอีก อยู่ตรงนี้ครับ ต่อไปนะครับ เป็นการสรุปสูตรการคำนวณนะครับ วี โอ เท่ากับ A วงเล็บ V เล็บนะครับ อาร์ อี ที ลบด้วย V in นะครับ V ref ตัวนี้ ก็คือ ยู ที พี หรือ แอล ที พี นะครับ ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ สองตัวนี้เวลาจะใช้นะครับ V in นะครับ ค่ามันเป็นลบนะครับ สมมติว่า เอ่อ ตรงนี้เป็น V in เป็น ห้า โวลต์ มันก็ต้องเท่ากับ ลบ ห้า โวลต์ เพราะว่ามันติดลบตัวนี้มานะครับ ไปครับ จะอธิบายแบบสัญญาณนะครับ ว่าวงจรตัวนี้มันมีประโยชน์อย่างไรนะครับ นี่ครับ จะวาดแบบคร่าวๆนะครับ นี่ก็คือวงจรชมิตริกเกอร์นะครับ ฝั่งนี้ เป็น in นะครับ in คือขาเข้า ฝั่งนี้เป็นขาออกนะครับ จากนี่ สัญญาณที่เข้ามาอาจจะเป็นแบบ นี้ ประมาณนี้ แต่หลังจากที่ผ่านวงจรตัวนี้นะครับ นี่ ผ่านเจ้าตัวนี้มา สัญญาณก็จะออกมาในรูปร่างแบบนี้นะครับ นี่ครับ โดยประมาณก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สาเหตุที่มันเป็นอย่างนี้ครับ อาจจะเป็นเพราะแบบสัญญาณรบกวนนะครับ แต่หลังจากที่ผ่านวงจรตรงนี้เขาเรียกเอ่อ recycle พันนะครับ ก็ทำให้ สัญญาณมันแบบเรียบขึ้นที่มาผ่านตัวนี้นะครับ นี่ครับคือหน้าตาของที่เราทำมาในวันนี้นะครับ
ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการ อธิบายวงจรของเราในวันนี้ ผมภูรีนัฐ ปลัดศรีช่วยขอขอบคุณครับ